สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถกระบะแคปนะครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับผม เป็นเครื่อง 2007 เบนซินนะครับ VVTi นะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันกันครับผม ตัวนี้เป็นโฉมแรกนะครับ เป็นปี 2005 นะครับผม ตัวถังก็สภาพเดิมๆเลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ สภาพตัวถังคือไม่มีชนหนักเลยนะครับผมห้องเครื่องก็อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ2007นะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดเลยครับ ทนทานครับ ใช้งานดี ถ้าท่านใดอยากจะเอาไปติดแก๊สก็สบายเลยครับ ติดได้ใช้งานได้สบายเลยครับ ตัวนี้ ทนทานนะครับ เครื่องเดินเรียบความร้อนปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ครับขับทางไกลได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวถังรอบๆคันกันนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนัก นะครับ สีอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ สี มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ liner ก็อยู่เป็น liner เดิมเลยนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักเลย liner ยังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวใต้ท้องนะ เราดูภายในกันนะครับ ภายในก็สภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดี เบาะก็ยัง ไม่มีขาดไม่มีอะไรนะฮะ คอนโซลก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ วิทยุมีจอมาให้แล้วด้วยนะครับ จอก็ยังใช้งานได้ดีเลยนะครับ สภาพแคปหลังก็เดิมๆ มีพรมกระดุมมาให้แล้ว อันนี้ก็เป็นทางฝั่งคนขับนะครับผม สภาพดีครับ ตัวถังไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ภายในสภาพดี คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ไม่เคยติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราดูใต้ท้องกันนะครับ ชัดซีสวยนะครับ สภาพเดิมๆไม่เคยบรรทุกหนักชัดซีสวยใต้ท้องสวย ครับ ระบบ 4 wheel เช็คให้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ถ้าท่านใด เป็นกระบะ แคปออโต้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองมาดูมาชมกันได้นะครับรถอยู่กรุงเทพนวมินทร์นะครับผม ราคาขายอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ ลองมาดูมาชมมาลองขับกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ